หม้อได้ไงเนี่ย
เออยังไงครับเรามายังไงครับอันนี้
อะฮะก็คือจริงๆชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับชอบตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยแล้วก็เราก็เรียนออกแบบมาแล้วมันก็มีหลักสูตรในการเรียนนี้ด้วยแล้วก็เราก็คือเรียกได้ว่า
อืม
ชอบ แบบ หลงเสน่ห์ทุกกระบวนการเป็นกระบวนการที่มันมีเสน่ห์แล้วก็เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเออทำแล้ว ไม่ได้อยากเป็นงานอดิเรกที่ทำคลายเครียดแต่ว่าอยากให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆในด้านนี้ก็
เอาจริงจังเลยเหรอ
ใช่ๆครับก็เป็นงานอดิเรกที่จริงจัง
นี่เราเซตที่บ้านเนี่ยสำหรับพื้นมี
แต่ตอนแรกแต่ตอน
ใช่จริงจัง
พื้นที่ที่แบบสร้าง
สร้างห้องขึ้นมาเลยนี่
ครับผมก็
แต่ก่อนหน้านี้เราปั้นเพื่อที่จะอะไรนะคลายเครียดหรือว่าไอ้นี่ใช่ไหมของเราอะ
คือรู้สึกว่า มันเป็นงานที่ผมรู้สึกว่า มันพัฒนาได้ไม่รู้จบอะครับงานปั้นน่ะมันคือตั้งแต่ เลือกดินเลือกการวิธีการปั้นขึ้นรูปมันก็เรียนรู้ได้ไม่สิ้นสุดแล้วครับ การ paint การเผายังไงให้มันได้ออกมาเอฟเฟกต์ที่มันแตกต่างอะไรเงี้ยคือมันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดแล้วผมชอบในความไม่สิ้นสุดนั้นน่ะ คือมันอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆใช่ใช่ครับผมชอบ
เหมือนเราอยากทำงาน craft เลยเนอะ
อันนี้มีเตาเผาที่บ้านเรียบร้อย
มีครับ มีเรียบร้อยแล้ว
ครบวงจรแล้ว
ใช่ครับ
แล้วอย่างดงดินอะไรเงี้ยไปเลือกเอาที่ไหนมาอะไรเงี้ย
เหลือ ก็มีจาก พี่ๆส่งมาให้ด้วยครับใช่ส่งมาให้
จริงเหรอ
ตอนแรกก็จะเป็นของเสื้อผ้าเครื่องใช้เดี๋ยวนี้เขาส่งดินมาให้แล้ว <chuckles> ส่งดินมาให้ทดลอง
เรารู้ไหมว่าดินจังหวัดไหนมันโอเคกว่า
เออดินจังหวัดไหนจะดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย
เพราะมันเป็นสีอ่อนๆมันสีแบบว่า
ใช่ดินก็จะมีสูตรเฉพาะของเขาอีกที
เอาต้องมาผสมอีกเหรอ
คือเราอะเริ่มผสมดินเองแล้ว
อ่า
ตรงแบบว่าเอาลักษณะของดินตัวนี้มันมีความนุ่มละเอียดแต่ว่าโครงสร้างมันอาจจะขึ้นได้ไม่แข็งแรงเราก็ต้องเอามาผสมกับดินที่มันหยาบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้โครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็มาเลือกสีทดลองใหม่ๆคือมันไม่รู้จบจริงๆครับ
ฮะ
เราอยู่ตรงนั้นได้ทั้งวันเลย
แล้วมันมีชิ้นงานไหนสักชิ้นที่ทำออกมาแล้วรู้สึกว่า the best บ้างไหมฮะ
มีชิ้นงานที่ลงไปแล้วก็เป็นชิ้นงานที่ เป็น ทิชชู่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เป็นทิชชู่เหรอ
เป็นชิ้นงานที่ผมมาตั้งใจให้มันออกมาเป็นสีขาวดำก็คือเอาดินสองชนิดน่ะมาผสมกันแล้วพอปั้นขึ้นมาแล้วมันจะเป็นลายแบบสลับกันนะฮะ แล้วคราวนี้เผามามันกลายเป็นสีขาวน้ำเงินเฉยเลย
อ๋อ
แล้วมันเกินความคาดหมายของเราไปเยอะแต่ว่ามันสีให้สีที่ชอบมากแล้วมันเกินเป้าที่เราตั้งไว้มันอาจจะไม่ตรงเป้าเราแต่ว่ามันสวยอะฮะ
อันนี้คือสีมาจากธรรมชาติไม่ได้ใส่สีเลย
ใช่จะเชิงธรรมชาติไหมก็จริงๆแล้วสีมันเกิดจากธรรมชาติแหละครับแต่ว่าอันนี้มันก็เหมือนเกิดจาก การที่เราคาดการณ์ไว้ว่ามันต้องเป็นสีเนี้ยแต่ว่าพอเผามาแล้วทำไมมันเป็นสีนี้เราก็หาคำตอบว่าเอ๊ะมันเกิดจากการเอาดินสีดำมาผสมหรือเปล่า กับน้ำตาลแล้วได้สีน้ำเงินเหรออะไรอย่างเงี้ยครับก็
จริงๆพี่วอจะจริงจังแค่ไหนหมายถึงว่าจะแบบเปิดเป็น museum หรือว่าเปิดเป็นแบบว่านิทรรศการของเราเลย ปั้นกันเถอะ
ผม
ปั้นแล้วประมูลไหม
เออหรือว่ามันมีคิดถึงขนาดนั้นปะเพราะเราก็
มีคือผมอยากจัดงานมากๆครับ Exhibition แต่ว่า คือด้วยความที่ <chuckles> ทำอะไรหลายอย่างไม่ค่อยได้เพราะกลัวมันออกมาไม่ดีครับก็เลยถ้าเกิดมันมีเวลาเยอะๆขนาดนั้นก็อาจจะลองไป part นี้ดูครับใช่
จริงๆมันมีเยอะไหมในสต็อกที่เราปั้นแล้วเป็นแบบ
มีเยอะไหมเยอะเยอะครับแต่ว่ายังไม่พอที่จะ โชว์ได้คืองานไหนเราไม่ชอบเราก็ยังไม่พร้อมจริงๆถ้าเกิดใจเรายังแบบว่ายังไม่พอที่จะโชว์ก็ตอนนี้ก็เริ่มทำตาปั๊มที่มันเป็นเชิงลายเซ็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงเป็นอะไรเป็นรูปเราหรือเป็นแบบ
ก็เป็นสัญลักษณ์ที่แทนตัวเองนั่นครับผม
ตอนนี้จานชามที่บ้านคือปั้นเองไหมหรือว่า
มีแก้ว
อ่
มีแก้ว
กินกาแฟใช่
า
ไม่เคยเหรอชามตาไก่เหรอ
กิน
คุณรอบตัวเห็นแล้วว่าไงบ้างอะวะ
อะไรนะครับ
ไม่เคยชามตาไก่เหรอ
คุณรอบตัวเห็นแล้วว่าไงบ้าง
ชามตาวอ
ก็ขอนะแบบว่าอยากได้บ้างแล้วก็บอก character ตัวเองมาว่าชอบเป็นคนยังไงเป็นคน ชอบสีดำหรือเปล่ามันเป็นแบบว่า
อ่ะแล้วถ้าเป็นของวอลเองเป็น signature หรือลายเซ็นเรามันจะต้องเป็นแบบไหนถ้าจะต้องออกมาเป็นสิ่งที่เราปั้นนะ
กำลังค้นหาอยู่
อืม
กำลังกับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตายตัวว่าเราชอบรูปทรงยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค้นหาไปเรื่อยๆครับ
แต่พี่ก็ชอบมุมในการตั้งกล้องถ่ายคลิปเพราะว่ามันดูแบบวิธีการปั้นดูแบบ
มันดูละเอียดดี
อะไร
นอกจากดูดินที่ปั้นแล้วดูมือที่จับมันดูแบบเส้นเอ็นเลยอ่ะ เออมันเป็นยังไงบ้าง คนเลยมองว่าคนบอกว่าดินขาวจังเลย
ที่เหลือบมองคือเหลือบมองแล้วว่า มันตัดไปหรือยังวะ
อ๋อ
ไม่งั้นเราปั้นอยู่มันถ้าเกิดเราโฟกัสอยู่ตรงเนี้ยโดยเฉพาะอะ
อ่า อ่า
แล้วพอมันถ้ากล้องมันตัดจริงๆอะซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์เนี้ย
เออ
เราต้องเริ่มใหม่
คือ ผมปั้นฟรีเลยนะ <chuckles> เออก็เลยต้องแบบว่าแอบเหลือบมองเรื่อยๆว่าเอ๊ะมันอัดหรือยังหรือ
ว่าภาพบรรยากาศอยู่ไหม
อ่า
ว่า แบบมันโฟกัสอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นกล้องแบบกล้องดิจิทัล ที่ไม่รู้ว่ามันจะหลุดโฟกัสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมันต้องเก่งขนาดไหนเพราะว่ามือเรามันค่อนข้างเก่งจนเป็นเส้นเอ็นเลยนะ
มันเป็นใช้แรงเยอะมากมันเป็นงานที่ใช้แรงเยอะมากๆครับแล้วก็ คือช่วงแรกที่เริ่มอะหลายคนอาจจะคิดว่ามันยากมากๆเพราะว่าใช้แรงเท่าไรมันก็ไม่นิ่งสักทีอะครับแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆมันก็จะมี กล้ามเนื้อที่จับทริกแล้วว่ามันต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกร็งแต่ส่วนนั้น
เรามีติดตามไหมพอคลิปมันลงไปแล้วคนมาติดตามตอนแรกโฟกัสดินไปมาโฟกัส
โฟกัสคนเออ
แขนกับ กล้ามของเรา
อ๋อหรือว่า ต่อไปถ่ายแต่ดิน
ไม่ไม่ไม่เห็นแล้ว
<chuckles> ได้ อ้าวเหรอไม่ได้เหรอไม่ได้ด้วยเหรอ
เขาจำนิ้วเขาจำนิ้ว เขาจำนิ้วเราได้นิ้วเรา
อ๋อ
จริงๆมันมีส่วนไหมกับการที่พี่เก่งมากๆแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่ากล้ามแขนมันมาโดยปริยาย
จริงๆอันนั้นส่วนหลักเลยครับก็คือผมใช้แรงไปกับการนวดดิน <chuckles> การทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
ลังกายเลยนะ
ใช่ผมก็เลย <chuckles> คือผมไม่ชอบเข้ายิมไม่ชอบเข้าอะไรเพราะว่าเข้าไปก็เล่นแต่โทรศัพท์แล้วก็ไม่ทำอะไร
เอ้า
เอา
อ๋อคอนเทน
แสดงว่าที่มี
เออไม่ชอบออกกำลังกายครับ
ต์เหรอถ่ายคอนเทนต์เหรอ อ่า
แสดงว่าที่มีกล้ามทุกวันนี้เพราะดีมที่ปั้นใช่ไหม
เพราะปั้นหม้อ
ผมว่า 80%
แต่สีหน้าเราดูไม่เหนื่อยดูไม่แบบว่ามันไม่ยากสีหน้าเราดูแบบ ไม่หล่อ
อ๋อจริงไหมเนี่ย
จริงก็ดูสีหน้าเราดูนิ่งเฉยมากรู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายๆงานสบาย
ดูมีสมาธ
มันต้องเป็นสมาเออมันต้องทำสมาธิอยู่ตรงนั้นนะถ้าเกิดแบบ
ิ
เออเออใช่มันต้อง
ว่าเราวอกแวกมัน อืม
แต่หลังกล้องก็คือเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เวลาเราปั้นเนี่ยเรา
อืม
หลังกล้องก็คือเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ยังไงครับ
หมายถึงว่าก็เออเวลาไม่ได้ถ่ายอ่ะ
ตั้งใจหมายถึงว่าก็ต้องแบบ
อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วเวลาปั้นในใจเราต้องคิดไปด้วยไหมครับว่ามันจะขึ้นมาเป็นรูปทรงไหนอะไรยังไงเราต้อง
ใช่ๆเราต้องคิดไว้ล่วงหน้าแล้วก็คือมันเป็นการวางแผนตั้งแต่แรกครับถ้าเกิดเราไปผิดแผนอะโครงสร้าง มันจะไปตามแรงโน้มถ่วงอะครับเราก็ต้องรู้ว่าตรงไหนควรหนาควรเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงตรงไหนควรจะบางอะไรอย่างเงี้ยครับ
รูปทรงไหนปั้นยากสุด
รูปทรงที่ปั้นยากที่สุดก็คือรูปทรงที่ มันรับน้ำหนัก ได้ยากอะครับรูปทรงที่มันบานๆออกอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่า ฐานมันน้อย
แล้วยิ่งมันห่างจากศูนย์เท่าไรอะแรงที่มันดูดลงพื้นอะมันจะเยอะมากๆอะครับก็เลย
มีคนเคยขอซื้อไหมพอ
เขามีประมูลมา
เสนอราคา
มีแต่ว่าผมยังไม่พร้อมขายผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดีขนาดนั้น
แค่เปิดขายแฟนคลับก็จองเต็มแล้วมั้ง
เขาเสนอราคามาเท่าไหร่เขาเสนอราคามาเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
ฮะ 15 บาทผมก็เลยไม่ขาย
ใคร ยกมือมาใคร15 บาท ตรงนี้ให้16
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็มีแต่ว่ายังไม่ได้ตั้งราคาอะไรอย่างงี้ครับเดี๋ยวเราพร้อมก่อน
เออ อ่ะที่เสร็จพอเสร็จแล้วเราจะต่อยอดหรือต้องไปเรียนเพิ่มมาสำหรับเราอ่ะหรือต้องไปเรียน
ครับ ผมอะอยากเรียนนะถ้ามีเวลาผมอยากเรียนมากๆครับ
อธิบายพี่ฟังหน่อยตรงถ้ามันต้องไปเรียนเพิ่มมันจะต้องมีคอร์สแบบไหนจริงจังแค่ไหนสำหรับ
อยากไปถึงสเกลไหนอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราศึกษามา
คือ จริงๆอะผมผ่านการเรียนที่แบบ
เออใช่
ขึ้นดอยไป2 เดือนอาทิตย์แรกได้กวาดใบไม้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
ได้คือมันต้องอาจจะต้องไปหลุดไปเรียน part อย่างนั้นแล้วไม่ใช่คอร์สที่แบบว่าเรียนพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะต้องไปขลุกกับ อาจารย์สักท่านหนึ่งใช่ๆๆครับ
ก็คือ advance ขึ้นไปหน่อย อืม
ก็เราก็อาจจะได้สูตรเคลือบหรือสูตรดิน
เออใช่
มาอย่างงั้นคือเป็นการไปขโมยสูตรแหละตอนนี้ไม่ใช่การที่แบบว่า
อืม
มาปั้นพื้นฐาน
ทำไมไม่ถามถ้างานอดิเรกไปสู่เป็นธุรกิจมันทำได้มาถ้าใน part เนี่ยที่เรามองว่าเพราะมันดูจริงจังขึ้นทุกวัน
อืม อืมทำได้แต่รู้สึกว่าไม่ได้อยากทำไม่ได้อยากทำให้มันเป็นธุรกิจอยากทำเพราะว่าอยากทำเฉยๆใช่ๆคือเรื่องเซรามิกอะผมไม่อยากทำเป็นเชิงธุรกิจเลยผมอยากทำแค่อยากทำ
อ๋อเดี๋ยวมันกดดันอีกถ้าเป็นธุรกิจ
ฮะ ตอนนี้เหรอ คิดว่าผมทำได้ไหมคือพูดผมรู้
ได้
เออผมรู้สึกว่าผมพูดเรื่องเนี้ยผม
อ่าตาม
พูดไปเรื่อยๆแล้วมันก็ลึกบางทีอาจจะไม่มีใครเข้าใจศัพท์ที่ผมพูดก็ได้นะ
งั้นจะปิดจบแล้วนะ เดี๋ยววอส่งนานแล้วจำไม่ได้อีก
แต่ว่า
อันนั้นนักกีฬา อันนั้นคือพละอันนั้นนาฏศาสตร์
เอ่อาจจะได้อาจจะลอง
ศิลปกรรมศิลปกรรม
อ๋อ <chuckles> ไอ้ปั้นเหรอครับอ๋อ อืมอ๋อมันก็เป็นกีฬาเอ๊ยมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบอะ ก็เลย เออก็รู้สึกดีที่มีคนมาชอบในสิ่งที่เราไม่ได้ ฝืนที่จะเป็นหรือว่า ไม่ได้พยายามอะไรคือเราชอบแค่นี้ แต่ว่าก็จะดีถ้าเกิดคุณชอบทำงานบ้านทำความสะอาดบ้านด้วยนะครับมันก็จะดีมากๆเลย ตามหาแม่บ้านที่จริงใจครับ เก็บเก็บ เอาเชื่อไหมเชื่อไหมคือผมอะไม่ชอบทำงานบ้านมากๆเลยแต่สำหรับเซรามิกอะผมรู้สึกว่ามีเสี้ยวหนึ่งที่ผมชอบ ผมชอบทำความสะอาดเครื่องปั้นแล้วก็ชอบเก็บดินชอบเช็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออทำไมมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าชอบไปทุกส่วนของการทำอะครับ ใช่
อ่ะไปกันอีกเรื่องนึงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเรื่องสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยมันยังขึ้นติดเทรนด์อยู่แบบที่ว่าเราไปเจอพี่มะเดี่ยวเนี่ยอยากให้พูดถึงพี่มะเดี่ยวที่ไปออกรายการ
อา
เออเราเข้ากำแพงวันเราเจอกันอะไรอย่างเงี้ยหลายคนยังชื่นชมว่าเอ้ยเป็นพี่น้องที่ดูแบบน่ารักกันดีอะไรอย่างเงี้ย
อา คือจริงๆก่อนไปอะคือผมตั้งเป้าไว้ว่าผมต้องตอบให้ถูกอะ
อ่า
ไล่ list หาว่าผมเคยทำงานกับใครเคยเจอกัน
เออ
ไหมเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการอาจจะเป็นพ่อแม่ผมหรืออาจจะเป็นใครก็ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอไปไกลไปไกลมากเลยนะ
เออใช่ก็สืบเลยแบบว่าเฮ้ยวันนี้แม่อยู่บ้านไหมอ๋ออยู่แสดงว่าไม่ใช่แม่แล้ว
คิดไปไกลมาก
อ่า ถ้าแม่โกหกอะทำไงอ่ะเออ
ผมก็จะเดาได้ไงถ้าแม่แบบว่าเออ ไม่มีพี่มะเดี่ยวในหัวเลย
เออ
ไม่มีเลยครับ ก็ทำกันแรงเกินก็
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไหมตอนเอาแล้วจริง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆครับก็คือเซอร์ไพรส์มากๆแต่ว่าเห็นก็ดีใจเพราะว่าเราก็พอเสร็จงานแล้วเขาก็ น่าจะไปๆมาๆเชียงใหม่กรุงเทพก็อยู่กับการตัดต่อแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเขา ก็ยังรอนัดเลี้ยงปิดกองกันอยู่ <chuckles> ครับผม
ๆเออเขาบอกว่าความรู้สึกของเรากับพี่มะเดี่ยวเนี่ยคือมันเป็นการที่แบบ ในอดีตอะก็คือเหมือนแบบเป็นคนนำพาที่จะพาเราไปอยู่จุดนี้วันเนี้ยเป็นแบบ เรารู้สึกยังไง
ผมรู้สึกว่า ใช่เพราะว่าช่วงแรกๆก็คือพี่มะเดี่ยวนี่แหละที่ให้โอกาสตอนเราไป แสดงมนต์ฮักทรานซิสเตอร์ใช่ๆ ก็รู้สึกว่าเออเขา พอไปกองนั้นน่ะคือเราได้ความรู้อะไรหลายอย่างเลยได้มุมมองได้ทัศนคติหลายอย่างก็ขอบคุณที่แบบให้โอกาสในครั้งนั้น
อ่า
แล้วก็ อาจจะมาหล่อหลอมเป็นเราในวันเนี้ยด้วยเพราะว่าผมว่าส่วนนั้นเป็นหลักๆเลยก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสวันนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมาก
จนมีวอวันนี้เนาะ
ในการออกกองในการอะไรคือมันผมเริ่มตอนนั้นผมใหม่มากๆเลย
สนิทกันขนาดไหน
ผมใหม่มาก สนิทกันขนาดไหน ก็ทำงานก็คุยกันเล่นสนิททั่วไปแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าใน part ของการทำงานเขาจะจริงจังมากๆแล้วเรารู้สึกว่า เออเราต้องเต็มที่กับมันอะ คือมันต้องเต็มที่จริงๆเพราะว่า เขาดุมากนะ เวลา part ในการทำงานอะ
เออใช่ใช่เพราะหลายคนบอกว่าพี่มะเดี่ยวเวลาทำงาน คือจะอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่จริงจริงจริงจังแล้วเราก็พาให้ทีมงานพาให้นักแสดงอะเต็มที่ไปด้วยแล้วรู้สึกว่ามันออกมาดีมากๆครับแล้วผมชอบ
ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ร่วมงานกันอีก
ใน part นี้มาก ได้เลยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาเป็นผู้กำกับที่มีพล็อตที่แปลกใหม่มากๆเป็นคนที่ทำการบ้านในพล็อตเรื่องอะดีมากๆแล้วก็ เรื่องรายละเอียดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ดีดีแล้วก็เป็นแต่ละพล็อตที่เขามาเสนอมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับ
สุดท้ายมีผลงานอะไรฝากเต็มที่เลยต่อตอนนี้
อัปเดตหน่อยสำหรับปีนี้เนาะ
ก็ฝากหนังเลยครับตาคี Genesis นะครับก็ในโรงน่าจะกำหนดฉายมาแล้วช่วงเดือนกันยาครับ ใช่เดือนกันยาปีนี้ครับใช่ครับก็สามารถดูได้ที่โรงภาพยนตร์ครับแล้วก็ นาคาเดอะซาลอนนะครับซีรีส์ที่จะ on น่าจะช่วงเมษานี้มั้ง แล้วก็กำลังจะถ่ายทำในอนาคตครับ Jack and Joker นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ ทางพี่ๆทีมงานน้องๆก็ตั้งใจทำ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการเวิร์กช็อปนะครับก็ รอติดตามได้ครับ
โอเคจ้า
ขอบคุณครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยว
เหงื่อไหลเนาะ
ขอซับเหงื่อแป๊บนึงนะ